นี่ วันเดียว เออนะลูกเออแดงอยู่เฉย เดี๋ยวให้ยี่สิบบาทลูกยี่สิบบาทเออนั่นแหละว่าเออจัดการไป อยู่เฉยลูกมึงต้อง เชื่อกูดินะลองได้มึงขึ้นมึงฟิตแน่นอน จัดลูกเอออะไรลูกเออแดงโอ้เร็ว จัดลูกแดงนะเดี๋ยวให้ลูกอมสามเม็ดเนาะเนาะ เออเอาเลยว่าจัดการเลยนั่นแหละ
เอาอ้วนเร็ว จัดการมัน
แดงเออฟังลูกฟังฟังอดมหำพ่อเนี่ยอดมหำเออดมหำไปเรื่อยเนี่ยเออแดงพูดจัดการไป จัดไปลูกจัดเลย จัดเต็มที่เต็มเหนียวเลยลูก อ้วนเร็ว
จัดการอ้วนเร็วจัดการมัน
อ้วน แดงอยู่เฉยลูกอืมเชื่อนะนะ
มันเหนื่อย มันเหนื่อยมันเหนื่อย มันเหนื่อยเดี๋ยวไปตั้งน้ำมาให้
แดงอ้วนเร็วเอาเลยเออนั่นแหละจัดจัดเลยลูก <laughs> เลยนะลูกเดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวก็ดีเองแดงเดี๋ยวก็ดีเองลูกเดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวก็ดีเอง
พลัง พลังเสริม
แม่ นะแดงนอนเฉยลูกเออ
กินน้ำกันกินน้ำ
เอากินน้ำกินน้ำแดงอยู่เฉยลูกอืมเดี๋ยวดีเองลูกนะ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 
กินน้ำเร็วกินน้ำเร็ว เอาเจ้าอ้วนจัดการมัน
เอออ้วนนะ
จัดการ
แดงอยู่เฉยอย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อเอออย่าดื้ออย่าดื้อโอ้ลูกโอ้
เออ มา
เอาไงเอามานี่ มาพ่อช่วยมาเออนั่นแหละ โอ้โห เอาเลยลูกอ่ะไปแดงไป ลูกโอ้ลูกกู
ติดใจ
อ่ะอ่ะ เอาเลยมานี่ พ่อช่วยมาเร็ว เออเอาพวกมึงไป